อีหยังอีก <laughs> โอ้ยอย่าบุ้งอย่าเบิ้งอะไรอีกนะแกจะมาทะลุศาลทะลุอะไรอีก <laughs> โอ้ยนะเออนะครับก็ไปหาเรื่องหาราวเขานะก็เจอเขาตีก็เจอเขาสวนกลับไปอืมแม่ทำมาเป็นโวยวายนะครับเฮ้ยอะไรไม่เอาไม่เอามาแล้ว เขาก็โวยวายเก่งจริงๆนะเออก็ต้องยอมรับนะว่าเขาสามารถนะครับโวยวายแบบแบบอื้อหือ นะไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดกับไอ้น้องหยกเนี่ยนะไอ้น้องหยกนี่ก็ถือก็ถือถ่าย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 อย่างเงี้ยเหมือนครอบครัวไอ้นี่เลยนะ เหมือนครอบครัวตัวตึงอ่ะรู้จักไหมครอบครัวตัวตึงที่มันเป็นแบบชอบถ่ายตำรวจอ่ะ ชอบไปหาเรื่องตำรวจแล้วก็ถ่ายนี่ไงนี่ไงจะมาหาเรื่องผมนะเดี๋ยวผมอะไรนะผมรู้กฎหมายนะไอ้อะไรอย่างเงี้ย นะเหมือนกันเลยเหมือนกันเดะเลยอ่ะ พฤติกรรมแบบเหมือนกันเลยอ่ะ นะครับ เออ นะไปหาเรื่องเขาก่อนนะครับแล้วพอเขาพอเขาโต้กลับพอเขา อันนี้ก็ไปโวยวายใส่เขา เออศาลก็มาชี้แจงนะครับว่าอ๋อเราตำรวจศาลนี่ก็ทำถูกแล้วนะครับเพราะว่านะไอ้พวกนี้นะครับมีมีพฤติกรรมที่บุกรุก นะศาลเขาก็ ปิดกั้นกั้นรั้วไว้กั้นอะไรไว้ไอ้พวกนี้ก็ปีนเข้ามานะก็ปีนเข้ามาเสร็จแล้วก็จะมาพยายามอ่า เขาเรียกอะไรมาบุก นะมาบุกรุกมา เออ นะครับมาบุกรุกมาตะโกนโหวกเวกมาเสียงดังโวยวายนะครับเจ้าหน้าที่ก็ทำหน้าที่ได้อย่าง ถูกต้องนะครับก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมนะเออก็ต้องให้เห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับอันนี้ก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เนาะเออ นะก็เจอนะครับขนมตุบตับไปนะ <laughs> แม่ งานนี้นะครับ โอ้โห นะต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่จริงๆที่เจ้าหน้าที่นี่ทำถูกต้องเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องป้องกันตัวนะมีคนจะมาทำร้ายมีคนจะมาอะไรเขาเนี่ยนะเออนะเนี่ยไอ้พวกด้อมส้มก็นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้พวกด้อมส้มเนี่ยเชียร์คนพวกนี้อ่ะ นะ มันก็เชียร์กันไปได้มันก็เชียร์คนพวกนี้ เออ นะใคร ใครมีลูกมีหลานก็ดูพฤติกรรมเอาเองแล้วกัน นะครับโอ้โห นะเออ นะ ใครอยากมีลูกมีหลานแบบนี้ก็เชิญนะฮะเออ นะครับโอ้ที่เรียกว่าเป็นพฤติกรรมที่ อันตรายกับสังคมมากจริงๆนะ เออไม่สามารถอยู่กับสังคมนี้ได้หรอกคนพวกเนี้ย นะครับเออนะก็ด้อมส้มก็ดูไว้นะครับนี่แหละคนที่พวกด้อมส้มเชียร์นักหนาเนี่ยนะ นะพวกด้อมส้มนี่มันเป็นอะไรอะไรกันหมดก็ไม่รู้นะเนี่ยพฤติกรรมอย่างเงี้ยก็ยังชอบก็ยังเชียร์ก็ยังสนับสนุนนะก็ยังจะให้ท้าย เออ นะ เออ แปลกประหลาด นะครับโอ้โหนะน้องหยกนี่ก็จริงๆนะแอดมินน่าจะนะครับรับอุปการะเลี้ยงดูนะน้องหยกนะนะ เออถ้าได้รับการอุปการะเลี้ยงดูที่ดีเนี่ยน้องหยกก็จะกลายเป็นคนดีนะ เออแต่นี่น้องหยกไปอยู่กับคนพวกนี้ก็กลายเป็นแบบเนี้ย นะครับมาอยู่กับแอดมินมามาอยู่กับแอดมินมานะเดี๋ยวแอดมินจะพาไป เขาเรียกว่าอะไรไปทัศนศึกษาไปดูงานไปดูอะไรกับสิ่งที่มันดีๆนะเออแอดมินอุปการเลี้ยงดูเอาไหม นะครับให้แอดมินอุปการะเลี้ยงดูเอาไหม นะแอดมินจะอุปการะเลี้ยงดูเป็นอย่างดีเลยจะจะเป็นแบบว่า พาไปแบบ สิ่งที่มันดีๆอ่ะนะ ไปทำอะไรก็ไม่รู้พวกนี้นะครับ ไปคบกับคนพวกนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ นะเออมาอยู่กับแอดมินไหมเออเดี๋ยวแอดมินจะนะเป็น เป็น พี่เลี้ยงอย่างดีเลยเอาไหม นะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ